AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในส่วนของ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์ม เมื่อกี้ก็เป็นการโชว์ โชว์วิวรอบๆบ้านที่ผมอยู่นะครับผม ก็ ธรรมชาติที่ผมอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ มีทุ่งนา มีภูเขา มีบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่ยังไม่ใช่ชนบทจ๋าขนาดนั้น แล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบเอ่อ แบบอะไรในเมืองขนาดนั้นนะครับ มันยังอยู่รอบนอกอยู่ สภาพอากาศต่างๆก็โอเคเลยครับ ก็มีหนาวเย็น ผมอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับตำบลป่างิ้ว วันนี้เราก็จะมาคุยกันเมื่อกี้ผม เอาปุ๋ยมูลไส้เดือนมาใส่ผักสลัดของผมครับ รอบที่สองที่จะเอามาใส่ ประมาณนี้เลยครับ ใส่เสร็จแล้วก็ จะคุมจะคุมดินด้วยขุยเอ่อใยมะพร้าวใยมะพร้าวที่ ที่ซื้อมาครับ เอามาร่อนเพื่อเอา มะพร้าวละเอียด แล้วก็ที่เหลือก็คือใยก็จะเอามาใช้ในการคุมหน้าดิน เพื่อป้องกันความความชื้นระเหย ประมาณนั้นเลยครับ อันนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไป ไปละ แล้วเดี๋ยวก็จะคุมดิน แต่วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ เอ่อ การปลูกผักสลัดแล้วกันนะครับ คือ ผมก็ปลูกผักสลัดมาเกือบสองปีแล้วครับ ก็ไม่ใช่มือใหม่ในการปลูกผักสลัด เพราะฉะนั้นก็คือเรียนรู้อะไรมาเยอะมากๆ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือว่า ถ้าเพื่อนๆชอบการปลูกผักสลัดจริงๆอะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลย ที่เห็นชัดๆเลยจากจากประสบการณ์ตรงของผมเลย ก็คือดินปรุงปลูกเนี่ยแหละครับ ดินของเพื่อนๆน่ะมันต้องพร้อม พร้อมที่จะให้พืชดูดซึมได้เลยอะครับจะมาแบบว่ารอย่อยสลายหรือหมักดินได้ไม่ดีพออย่างเงี้ยครับ พืชมันพืชของผักสลัดอะมันจะมีอายุการเติบโตของมันอยู่ที่ประมาณสี่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าวันเนี้ยก็ต้องดีตัดละนับตั้งแต่อายุการเกิดของมันการเพาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่า ถ้าสารอาหารมันไม่พอครับมันก็ทำให้ผักมันไม่โตพอเลยอายุเก็บมันก็จะขมละมันก็จะเริ่มแก่ เพราะฉะนั้นก็คือดินปลูกสำคัญที่สุดเลยแล้วก็ ปุ๋ย ปุ๋ยอะไรต่างๆที่จะใส่ในช่วงที่ปลูกสลัดนะครับ มันก็จะต้อง มีอาหารเสริมให้มันบ้างถ้าดินปลูกของเพื่อนๆยังไม่ยังไม่มีสารอาหารมากพอที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับเราอาจจะต้องใส่ปุ๋ยมูล ปุ๋ยอื่นๆใส่เพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็ใส่พวกน้ำหมักเป็นอาหารเสริมเข้าไปเพื่อให้พืชได้ดูดซึมสารอาหารต่างๆได้มากขึ้นประมาณนั้นเลยครับเพื่อให้มันเจริญเติบโต เพราะฉะนั้น ถ้ามือใหม่ๆทุกคนนะครับอันนี้แค่เรื่องการปลูกนะครับ แต่มันก็จะมี แต่มันก็จะมีมีส่วนอื่นๆอีกด้วยในเรื่องของของโรค อย่างเช่นพวกโรครากเน่าโคนเน่าอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษาการอะไรต่างๆแล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของพวก หนอนผีเสื้อหนอนอะไรต่างๆพวกนี้ครับมันก็จะส่งผลต่อการทำให้ปลูกผักสลัด ได้เติบโตไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นการปลูกหน้าหนาวหนอนผีเสื้อพวกนี้จะมันก็จะไม่เล่นงานเยอะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พื้นที่ในการปลูกถ้าพื้นที่น้อยๆแบบผมครับก็สามารถปลูกได้โดย โดยใช้แปลงยกพื้นสูงเพื่อป้องกันพวกเอ่อ พวกทากอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันจะมากินกินผักสลัดแล้วก็ พื้นที่ขนาดไม่ต้องเยอะมากก็ได้สามสิบหกแปลงแบบผมก็ได้อย่างเงี้ยครับพื้นที่น้อยๆอย่างเงี้ยก็สามารถปลูกผักสลัดได้ละ โดยอาจจะต้อง ยกพื้นสูงนิดนึงประมาณนั้นเลยครับผม คร่าวๆประมาณนี้ครับวันนี้ก็แค่อยากจะมาอัปเดต อัปเดตว่าผักสลัดของผมเป็นยังไงแล้วอะไรแบบไหนแล้วอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้ครับปลูกผักสลัดดูแลผักสลัดรดน้ำผักสลัดให้ปุ๋ยผักสลัดก็จะวนไปอย่างเงี้ยเป็นลูปไปเรื่อยๆแล้วก็ ก็เริ่มเพาะผักสลัดรุ่นใหม่เอามาแซมเอามาเพื่อให้มา ให้มาชนกับรุ่นเก่ารุ่นเก่าเก็บขายรุ่นใหม่ก็เตรียมพร้อมที่จะขายในรอบอนาคตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะหมุนเวียนไปงี้เพิ่มขยายแปลงอย่างเงี้ยครับ ถ้าทำเป็นธุรกิจมันก็ต้องคิดประมาณนี้ครับมันก็ต้องขยายแปลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหาฐานกลุ่มลูกค้าใหม่ๆอะไรประมาณนี้เลยครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับวันนี้ โอเค ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมอ่า capture ภาพนิดนึงอันนี้ก็คือสำหรับผักที่มันคุมแปลงแล้ว กับผักที่ใส่ปุ๋ยแล้วรอคุมแปลงนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ